สวัสดีค่ะ วันนี้มาเป็นแม่ค้าอีกแล้วนะคะ เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ ก็เลยอยากมานำเสนอสินค้านะคะ ที่อยู่ในร้านของกระแตเองนะคะ ขอฝากเพจด้วยนะคะ เพจชื่อว่าชานพเก้า by มาดามกระแตนะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ แต่คำว่า by นะ by นะคะ ในร้านของกระแตก็จะประกอบไปด้วยสิ่งนี้เลยค่ะ ชาสมุนไพรนะคะ เป็นตัวชูโรงก็คือชาชงนะคะ แล้วก็ชาแคปซูลนะคะ อุ้ยกัดหัวค่ะ น่า แล้วก็ยังมีนี่เลยค่ะ ยาสีฟันสมุนไพร ส่วนมากทุกตัวนะคะ จะเป็นตัวประกอบหลักคือสมุนไพรนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ สเปรย์ตานะคะ สเปรย์ซากุระเรนโบว์นะคะ ฉีดเข้าปาก ฉีดเข้าจมูกเข้าตาได้ หรือแม้กระทั่งแผลนะคะ แผลสดเลือดไหลเนี่ยก็ฉีดได้เลยค่ะ เรียกว่าสเปรย์อเนกประสงค์ก็ว่าได้นะคะ ต่อไปเลยค่ะ นี่คือสบู่ล้างหน้านะคะ เป็นสบู่สครับดาวอินคานะคะ หอมมากเลยนะคะ ประกอบไปด้วยน้ำนมข้าวและชาเขียว แล้วก็สครับค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คุ้มค่ามากเลย ผิวหน้าสิวฝ้านะคะ หายกระจ่างใสขึ้นนะคะ ตัวต่อไปนะคะนี่เลยค่ะ แป้งธรรมชาตินะคะ แป้งของนพเก้าประกอบไปด้วยนะคะ โปรตีนไหมนะคะคือเซรินินเซริซินนะคะ ก็คือสามารถที่จะกลืนเข้ากับผิวของมนุษย์ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาถึงมีเฉดเดียวสีเดียวนะคะ ทาเข้ากับผิวทุกผิวได้เลยค่ะ เพราะเขาเวลาเจอแสงแดดนะคะ เจอเหงื่อแล้วนะคะ มันจะกลืนเข้ากับผิวนะคะ แล้วก็ยังมีผสมกันแดดจากธนาคารนะคะ แล้วก็มีใบบัวบกนะคะ ช่วยให้ลดการอักเสบของผิวนั่นเองไม่เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าผิวหน้าของคุณเนี่ยจะมีการระคายเคืองนะคะ ตัวต่อไปยาสีฟันนะคะ ยาสีฟันสมุนไพรประกอบไปด้วยสมุนไพรถึง สิบ ชนิดนะคะ กระแตฟินกับยาสีฟันมากนะคะ เพราะทำให้กระแตยิ้มได้อย่างมั่นใจ แล้วก็เวลาที่เราสัมผัสกับฟันตัวเองเนี่ยนะคะ คุณจะมีความรู้สึก happy เพราะว่าหินปูนไม่มีเลยนะคะ กลิ่นปากไม่ต้องพูดถึงนะคะ เพราะเขาฆ่าสามารถฆ่าเชื้อได้ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมง แล้วยังสามารถเป็นน้ำยาบ้วนปากได้ด้วยนะคะ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายก็คือนี่เลยค่ะ เขาเรียกว่าสบู่นะคะ สบู่ก้อนสมุนไพรนะคะ ดูแลผิวพรรณไม่พอนะคะ ไล่ยุงไล่แมลงได้ด้วยนะคะ น้องๆที่ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้พอกเป็นครีมบำรุงก็ยังได้เลยค่ะเพื่อนๆ